เอามาดูข้อสอบตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ข้อใดเลือกเครื่องมือวัดได้ถูกต้องกอไก่จตุพรใช้แมนอมิเตอร์วัดความดันอากาศ ความดันอากาศใช้แมนอมิเตอร์ไหม แมนอมิเตอร์ใช้วัดอะไรเอ่ย แมนอมิเตอร์ไม่ได้ใช้วัดความดันอากาศ แต่ใช้วัดความดันเกจนะเพราะฉะนั้นข้อกอไก่ผิด ขอไข่ณัฐวุฒิใช้ไฮโดรมิเตอร์ในการวัดความหนาแน่นของน้ำยาง ไฮโดรมิเตอร์นี้วัดความถ่วงจำเพาะ หรือพูดง่ายๆคือมันสามารถวัดความหนาแน่นสัมพัทธ์ได้ ซึ่งสูตรการหาความหนาแน่นสัมพัทธ์ก็หาได้จากเอาความหนาแน่นของสารส่วนด้วยความหนาแน่นของน้ำบริสุทธิ์ที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราต้องการหาความหนาแน่นของยาง เราสามารถวัดความถ่วงเฉพาะของยางออกมาก่อน แล้วจากนั้นก็เอาไปเทียบกับน้ำ เราก็จะได้ความหนาแน่นของยางออกมา แล้วข้อขอไข่ก็เลยถูก คือใช้ไฮโดรมิเตอร์นี่วัดความถ่วงเฉพาะของน้ำยางออกมาก่อน แล้วเอาความถ่วงเฉพาะของน้ำยางไปหาความหนาแน่นของน้ำยางอีกทีหนึ่ง ข้อคอควาย ขวัญชัยใช้ไฮโกรมิเตอร์วัดความชื้นในอากาศ อันนี้ถูกแล้ว ไฮโกรมิเตอร์วัดความชื้นในอากาศ ข้ององู วีระใช้แบโรมิเตอร์ในการวัดความดันในท่อน้ำ ความดันในท่อน้ำเนี่ยมันคือความดันเกจ ทีนี้แบโรมิเตอร์ไม่ได้วัดความดันเกจ แบโรมิเตอร์วัดความดันอากาศ แล้วข้อที่ถูกก็คือขอไข่แล้วก็คอควาย ต่อมาภาชนะ3ใบ โดยปริมาตรไม่เท่ากันตามรูป ปริมาตรนี้เป็นปริมาตรของภาชนะไม่เท่ากัน ถ้าความสูงของระดับน้ำของภาชนะทั้ง3ใบเท่ากัน จงพิจารณาว่าข้อใดถูกต้องที่สุด ก็คือความสูงเท่ากัน h1 เท่ากับ h2 เท่ากับ h3 1 2 3 ข้อ1เขาบอกว่าความดันที่ก้นภาชนะทั้ง3ใบเท่ากันแต่น้ำหนักไม่เท่ากัน ความดันของก้นภาชนะ ความดันที่ก้นภาชนะก็มีค่าเท่ากับแรงที่กดลงไปที่ก้นส่วนด้วยพื้นที่ที่ก้นภาชนะ ซึ่งแรงหาได้จาก mg ของของเหลว ส่วนก้นภาชนะก็หาได้จากพื้นที่ก้น นี่โจทย์เขาบอกไหมว่าพื้นที่ก้นเท่ากัน เขาไม่ได้บอกว่าพื้นที่ก้นเท่ากันไหม แต่ว่ายังมีอีกสูตรหนึ่งก็คือความดันที่ก้นภาชนะหาได้จาก ความหนาแน่นของสารคูณกับค่า G คูณกับ H ทีนี้ความสูงมันเท่ากัน ทีนี้เมื่อความสูงเท่ากัน ความดันที่ก้นจะเท่ากัน ก็ต่อเมื่อเป็นสารชนิดเดียวกันถึงจะเท่ากัน ถ้าเป็นสารชนิดเดียวกันเท่ากันแน่นอน แต่น้ำหนักในภาชนะไม่เท่ากัน น้ำหนักของภาชนะไม่เท่ากันเพราะขึ้นอยู่กับมวล ข้อ 1 ถูกในส่วนแรก แต่มาพิจารณาข้อ 2 ข้อ 2 เขาบอกว่า ความดันที่ก้นภาชนะทั้ง 3 มีค่าไม่เท่ากัน แต่น้ำหนักเท่ากัน น้ำหนักนี้เราไม่รู้ว่าเท่ากันไหมเพราะขึ้นอยู่กับมวลนะ มวลอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ต่อไปข้อ 3 เขาบอกว่า ความดันที่ก้นภาชนะและน้ำหนักของภาชนะแต่ละใบนั้นต่างก็ไม่เท่ากัน ความดันที่ก้นอาจจะเท่ากันตามสูตร DGH แต่ว่าน้ำหนักไม่เท่ากันแน่นอน ดังนั้นแล้วอันนี้ผิดในส่วนของความดันไม่เท่ากันผิด แล้วข้อ 4 ความดันที่ก้นภาชนะและน้ำหนักเท่ากัน ของ3ใบเท่ากันไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับมวลเนาะ น้ำหนักขึ้นอยู่กับมวล น้ำหนักจะไม่เท่ากัน แล้วข้อที่ถูกที่สุดคือข้อ 1 ต่อมาข้อ 3 ข้อ 3 เขาบอกว่า ความดันสมบูรณ์ที่ก้นเขื่อนลึก 100 เมตร มีกี่ ATM ก็คือกี่บรรยากาศนั่นแหละ หน่วย ATM ก็วาดรูปจืบจืบอันนี้เขื่อนของเราลึก 10 เมตร และเขื่อนนี้มีน้ำ ดังนั้นแล้วความหนาแน่นก็เลยเป็นความหนาแน่นของน้ำเท่ากับ 10 ยกกำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีอากาศกดลงมาบนน้ำด้วย ความดันสมบูรณ์ หาได้จากความดันอากาศบวกความดันเกจ อากาศของเรามีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร หรือมันก็คือ 1 ATM ส่วนความดันเกจของเรา หาได้จากสูตร DGH ก็เป็นความดันอากาศ 1 ATM บวก DGH D เป็นความหนาแน่นของน้ำ 10 กำลัง 3 G เท่ากับ 10 ความสูง ความลึกของนี้เท่ากับ 10 เมตร ทีนี้ DGH เนี่ย ตามสูตรที่เราแทนค่าลงไปเนี่ย เมื่อคูณออกมาหน่วยมันเป็นนิวตันต่อตารางเมตร ดังนั้นแล้วจะต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะ ค่อยจะมาบวกกันได้ คูณกัน 10 กำลัง 3 บวกคูณ 10 คูณ 10 ก็จะได้ 10 ยกกำลัง 5 ก็เป็น 1 ATM บวกกับ 10 ยกกำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร ลึก 100 เมตรนะ ไม่ใช่ลึก 10 เมตรนะ ลึก 100 เมตร ดังนั้นแล้วมันก็เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 คูณกับ 10 หรือมันก็คือ 10 กำลัง 6 นั่นแหละ 10 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร ทีนี้เราทราบว่า 1 ATM เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร ทีนี้มันเป็น 10 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร มันคือ 10 ATM นั่นเอง แล้วก็เป็น 1 ATM บวกกับ 10 ATM บวกกันก็จะได้ 11 ATM ตอบประมาณข้อ 4 ทำไมข้อ 4 จึงเป็น 10.7 รู้ไหม เพราะว่าเขาใช้ 1 ATM เท่ากับ 1.013 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร เมื่อคิดออกมาแล้วมันจะได้ประมาณ เมื่อคิด 10 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เนี่ย มันจะได้ประมาณ 9.7 ATM หรือ 9.8 9.7 ATM นี่แหละ เมื่อบวกกับ 1 ก็จะได้เป็น 10.7 ATM นั่นเอง ต่อมาข้อ 4 ข้อ 4 เขาบอกว่า ถ้าถัง 2 ใบนี้มีน้ำอย่างเดียว ถ้าถัง 2 ใบนี้ถังใบที่ 1 มีน้ำอย่างเดียว แปลว่าถังนี้เป็นถังที่ 1 ถังขวามือเป็นถังใบที่ 1 เพราะว่ามีน้ำอย่างเดียว ส่วนถังอีกใบเป็นน้ำกับน้ำมัน คือเป็นถังที่ 2 โดยชั้นของน้ำมันจะสูง 0.08 เมตร ดังรูป ความหนาแน่นของน้ำและความหนาแน่นของน้ำมันเท่ากับ 1,000 และ 850 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตามลำดับ จงหาความดันที่ก้นถังทั้งสองใบ ความดันที่ก้นถังทั้งสองใบ จะมีค่าต่างกันเท่าไหร่ ให้เอามาเปรียบเทียบว่ามีค่าต่างกันเท่าไหร่ ให้ดูถังทั้งสองใบ ถังทั้งสองใบเปิดรับอากาศ ดังนั้นแล้วก็จะมีความดันอากาศ ถังที่ 1 มีแค่น้ำอย่างเดียวดังนั้นแล้ว นอกจากจะมีความดันอากาศแล้วยังมีความดันเกจเนื่องจากน้ำด้วย ส่วนถังใบที่ 2 ถังใบที่ 2 มีน้ำมัน ดังนั้นแล้วก็จะมีความดันเกจเนื่องจากน้ำมัน และความดันเกจเนื่องจากน้ำ นี่คือความดันที่จะเกิดขึ้นกับก้นภาชนะ ที่มาพิจารณาอันที่ 1 ก่อน พิจารณาถังใบที่ 1 ก่อน ถังใบที่ 1 ความดันที่ก้นภาชนะจะหาได้จากความดันอากาศบวกความดันเกจเนื่องจากน้ำความดันเกจเนื่องจากน้ำ แต่ทีนี้ก็แตกสูตรออกไปก็เป็นความดันอากาศที่เขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ บวกกับความดันเกจของน้ำซึ่งหาได้จากความหนาแน่นของน้ำคูณค่า G คูณกับความสูงของน้ำ ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำสูงเท่าไหร่อีกเหมือนเดิม แล้วก็ติดไว้เท่านี้ ที่มาดูพิจารณาถังที่ 2 ถังที่ 2 ความดันที่ก้นของถังที่ 2 หาได้จากความดันอากาศบวกความดันเกจของน้ำมัน บวกความดันเกจของน้ำ นี่คือความดันที่ก้นของถังตัวที่ 2 ก็เหมือนเดิมก็แตกสูตรออกมาเหมือนเดิม ก็เป็น PA บวกกับ DGH ของน้ำมันบวกกับ DGH ของน้ำ ทีนี้ความสูงของน้ำมันบวกกับความสูงของน้ำเนี่ย ความสูงของน้ำมันบวกความสูงของน้ำในถังที่ 2 มันจะเท่ากับความสูงของน้ำที่อยู่ในถังที่ 1 ทีนี้เราก็มาเอามารวมกัน พิจารณาผลต่าง ผลต่างก็คือเดลต้า P ผลต่างความดันของความดันที่ก้นภาชนะที่ 1 ลบกับความดันที่ก้นภาชนะที่ 2 ซึ่งความดันที่ก้นภาชนะที่ 1 หาได้จาก เราหามาแล้วเมื่อกี้ ความดันอากาศบวกกับความดันเกจของน้ำ ความดันอากาศบวกความดันเกจของน้ำ ลบกับความดันที่ก้นภาชนะอันที่ 2 ก็คือความดันอากาศบวกความดันเกจของน้ำมัน บวกกับความดันเกจของน้ำในถังที่ 2 เราเขียนยังไงให้มันตัวแปรมันไม่เหมือนกัน เขียนตัวแปรใหม่ ความดันที่ก้นถังที่ 1 ความดันในก้นถังที่ 1 หาได้จากความดันอากาศบวกกับความดันเกจเนื่องจากน้ำในถังที่ 1 ลบกับทั้งหมดนี้ลบกับความดันก้นของถังที่ 2 ก็คือความดันอากาศถังที่ 2 บวกกับความดันของน้ำมันบวกกับความดันของน้ำที่อยู่ในถังที่ 2 มันมีความดันอากาศเหมือนกันก็ลบกันไปได้ 0 ดังนั้นแล้วก็จะเหลือความดันของน้ำ เหลือความดันของน้ำในถังที่ 1 ลบกับความดันของน้ำมัน ลบกับความดันของน้ำในถังที่ 2 ในถังที่ 2 ทีนี้มาดูถังที่ 2 กับถังที่ 1 เปรียบเทียบกัน ดูรูปนะ ดูรูปนี้ เขาบอกจากทฤษฎีความดันเท่ากันเมื่อของเหลวนั้นเป็นของเหลวชนิดเดียวกันและความสูงเท่ากัน ที่มาดูน้ำของเราในถังที่ 2 น้ำของเราเนี่ยสูงเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าระดับความสูงเดียวกันในถังที่ 1 นะ มันก็มีน้ำเหมือนกัน ซึ่งน้ำทั้งสองถังนี้จะต้องมีความดันเท่ากัน เพราะว่าระดับความสูงเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะแยกนะ ครูจะแยก แยกโดยใช้ระดับความสูงของน้ำในถังที่ 2 เป็นเกณฑ์ ถ้าเกิดความดันที่เกิดกับน้ำที่สูงขึ้นไปจากระดับที่เทียบกับระดับที่2นะ ครูจะให้เป็นน้ำที่ 1.1 ส่วนระดับเดียวกันกับน้ำในถังที่ 2 ครูจะให้เป็นความดันเกจเนื่องจากน้ำที่ 1.2 ซึ่งแปลว่าความดันเกจของน้ำ ซึ่งแปลว่าความดันเกจของน้ำ 1.2 เนี่ยจะเท่ากับความดันเกจของน้ำในถังที่ 2 ตรงนี้ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดลบกันก็จะหายไป แล้วก็มาแยก แยกและแยก ความดันเกจของน้ำในถังที่ 1 แยกเป็น 1.1 กับ 1.2 ลบกับความดันอากาศ ลบกับความดันของน้ำมัน ลบกับความดันของน้ำในถังที่ 2 นี้ความดันของน้ำในถังที่ 2 มันเท่ากับความดันของน้ำในถังที่ 1 1.2 ก็ลบกัน ลบกัน 1 น้ำความดันน้ำ 1.2 กับความดันน้ำในถังที่ 2 ก็ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นแล้วก็จะเหลือแค่ความดันของน้ำ 1.1 ลบความดันของน้ำมัน จากนั้นเราก็แทนค่าลงไป เพราะเรารู้ความสูงแน่นอน รู้ความสูงของน้ำมันนะซึ่งน้ำมันของเราก็มีความสูงเท่ากับน้ำที่ 1.1 ด้วยนะความสูงมันเท่ากัน จากสูตร DGH เนาะความดันของน้ำ 1.1 ก็เท่ากับ DGH ของน้ำลบกับความหนาแน่นของน้ำมันคูณกับค่า G คูณกับความสูงของน้ำมัน ซึ่งความสูงมันเท่ากันดังนั้นก็ดึงตัวร่วมออกมา และทีนี้สิ่งเท่ากันอีกก็คือค่า G เท่ากัน ก็ดึงตัวร่วมค่า G ออกมานะก็จะได้สุดท้ายก็จะได้ว่า G คูณกับ H มีค่าเท่ากับความหนาแน่นของน้ำลบความหนาแน่นของน้ำมันจากนั้นเราก็ค่อยแทนค่าลงไป แทนค่า ความหนาแน่นของน้ำเท่ากับ 1,000 เขาบอกความหนาแน่นของน้ำเท่ากับ 1,000 ความหนาแน่นของน้ำมันเท่ากับ 850 1,000 ลบ 850 ก็จะได้ 150 ก็ 150 มาคูณกับ GH ซึ่ง h มันก็คือความสูง เท่ากับ 0.08 เมตร ค่า G เท่ากับ 10 ความหนาแน่นลบกันแล้วเหลือ 150 สุดท้ายคูณกันแล้วจะได้เดลต้า P เท่ากับ 120 นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเอง ข้อนี้จะมีพื้นที่เขียนเยอะหน่อยนะ ต้องไปเขียนในกระดาษแผ่นใหม่ ต่อมาข้อ 5 ข้อ 5 เขาบอกว่าของเหลว 3 ชนิด มีความหนาแน่น D1 D2 D3 ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่าง D2 กับ D1 ก็คือ D2 มีค่าเท่ากับเป็น 2 เท่าของ D1 จงหาว่าความหนาแน่นของสารที่ 3 มีค่าเท่าไหร่ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม เราก็มากำหนดจุดรอยต่อระหว่างของเหลวทั้ง 2 ชนิดนะ จะเอาฝั่งไหน เอาฝั่ง D1 หรือฝั่ง D2 เป็นครูจะเอาฝั่ง D2 เพราะว่าฝั่ง D2 เนี่ยมันสามารถกำหนดความสูง แล้วก็รู้เลย รู้ความสูงเลย โดยกำหนดให้ฝั่งหนึ่งเป็นจุด A อีกฝั่งหนึ่งเป็นจุด B ซึ่งมีความสูงเท่ากัน เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ความดันที่จุด A จะเท่ากับความดันที่จุด B ที่จุด A มีอะไร ที่จุด A มีอากาศกดลงมา ที่จุด B ก็มีอากาศกดลงมา ดังนั้นอากาศ 2 อันนี้ลบกันก็เหลือ 0 ไม่เขียนได้ไหม หลายรอบแล้ว เขียนก็ได้ เป็นความดันอากาศ ฝั่งนี้ก็มีความดันอากาศ ทีนี้ดูฝั่ง A นอกจากจะมีอากาศแล้วยังมีความดันเกจเนื่องจากของเหลวชนิดที่ 1 ด้วยนะ ก็มีความดันเกจที่ 1 บวกกับมีสารตัวที่ 3 ก็คือมีความดันเกจของสารตัวที่ 3 ซึ่งสารตัวที่ 3 ในฝั่ง A นั้นมีความสูงเท่ากับเท่าไหร่ h ส่วน 2 ลบ h h ส่วน 2 ลบ 3h ส่วน 4 นี่ไง ระดับความสูงเท่ากัน นี่ไง สูงจากเนี้ย ก็คือสูงจากนี่มาถึงเนี่ย สูง 3 ส่วน 4h แต่ทีนี้สารตัวที่ 1 ก็เอาไปแล้ว h ส่วน 2 ใช่ไหม ดังนั้นแล้วความสูงของสารตรงเนี้ย ก็คือเอา 3 ส่วน 4 h มาลบกับ h ส่วน 2 จะได้ความสูงของตรงนี้ออกมา ซึ่งเข้าไปหาทีหลัง นี้ดูฝั่ง B ฝั่ง B นอกจากมีอากาศกดลงมาแล้ว ก็ยังมีความหนาแน่นของสารตัวที่ 2 กดลงมาด้วย เป็นความดันเกจ ดังนั้นแล้วก็ต้องบวก ความดันเกจของสารตัวที่ 2 อากาศมีเหมือนกันทั้งสองฝั่งลบกันไปเลยได้ 0 เราต้องการหาความหนาแน่นของสารตัวที่ 3 ดังนั้นความหนาแน่นของสารตัวที่ 3 ก็จะอยู่ใน PG 3 ก็ย้ายทุกอย่างนี้จาก PG 3 ก็เป็น PG 3 มีค่าเท่ากับ PG 2 ลบ PG 1 แล้วก็แทนค่า ขอมาเขียนฝั่งนี้ PG 3 เท่ากับ PG 2 ลบ PG 1 นี่สูตรในการหาความดันเกจหาได้จาก ความหนาแน่นคูณค่า G คูณ H เป็น dGH 3 เท่ากับ dGH 2 ลบ dGH 1 หาความหนาแน่นของสารตัวที่ 3 ก็ย้ายค่า ก็เป็น D 3 มีค่าเท่ากับ D 2 G H 2 ลบ D 1 G H 1 ส่วนด้วย G H 3 ค่า G เท่ากันหารกันได้ 1 ก็จะเหลือ D 2 คูณกับ H 2 ทีนี้ H 2 มันสูงเท่าไหร่ H 2 ก็คือความสูงของสารตัวที่2เนี่ยสูง 3 ส่วน 4 H สูง 3 ส่วน 4 H ดังนั้นแล้วก็จะเป็น D 2 D 2 คูณกับ 3 ส่วน 4 H D 2 คูณ 3 ส่วน 4 H ลบ D 1 คูณกับ H 1 H 1 เท่ากับเท่าไหร่ H 1 เท่ากับ H ส่วน 2 h ส่วน 2 ส่วนด้วย h 3 h 3ก็เอา h ส่วน 2 ลบกับ 3 ส่วน 4h ทีนี้3ส่วน 4h มันมากกว่าก็เลยเอา3ส่วน 4h ตั้งลบกับ h ส่วน 2 นี่คือ h 3 นี้จากความสัมพันธ์นี้เราทราบว่า d 2เท่ากับ 2 เท่าของ d 1ดังนั้นแล้ว d 2ของเรามันก็เลยเท่ากับ 2 d 1คูณกับ3ส่วน 4 h ลบ d 1ที่เท่ากับเอาที่คูณกับ h ส่วน 2 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4ด้านบนนะ ด้านบนก็เป็น d 1คูณกับ3ส่วน 2h ลบกับ d 1 h ส่วน 2มันมีตัวร่วมเหมือนกัน มันมีตัวร่วมเหมือนกัน ก็ดึงตัวร่วมแล้วก็จัดการกัน นี้ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยมันคือ3ส่วน 4h ลบ h ส่วน 2ทำ h ส่วน 2 ให้เป็นส่วน 4 ก็เอา2มาคูณทั้งข้างบนข้างล่าง ก็จะกลายเป็น 3h ลบ 2h ทั้งหมดส่วนด้วย 4ดังนั้นแล้วข้างล่างก็จะได้1ส่วน 4h มาเขียนด้านข้างแล้วกันเนาะ เขียนด้านข้าง ก็จะเป็น3ส่วน2 d 1h ลบ1ส่วน2 d 1h ข้างล่างก็เหลือ1ส่วน 4h มีความสูงเหมือนกัน h เหมือนกันก็หารกันไปเลย h หาร h ก็หารไป เป็นเศษส่วนซ้อน3ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็ได้2ส่วน2 2ส่วน2ก็คือ1ก็คือ1ส่วนด้วย1ส่วน4เป็นเศษส่วนซ้อนแบบนี้ทำยังไงเอ่ย1หารด้วย1ส่วน4เหลือด้วยนะ เหลือ d 1ด้วยข้างบนเป็น d 1 เป็นเศษส่วนซ้อนแบบนี้ทำยังไงเอ่ย เอา 4 ขึ้นมาคูณกับ เปลี่ยนเศษเป็นส่วนใช่ไหม กับเศษเป็นส่วน เป็น d 1คูณกับ 4 ส่วน 1 ดังนั้นแล้วข้อนี้ก็จะได้ d 3 d 3ของเราเท่ากับ 4 เท่าของ d 1อันนี้เป็นคำตอบของข้อนี้